โรงเรียนขามแก่นนคร สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุ สามสิบ ปี มีตราสัญลักษณ์ เป็นพระธาตุขามแก่นเปล่งรัศมีเก้าแฉก มีความหมายคือ ความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า พัฒนาสู่ความสำเร็จ มีนายนพรัตน์จานโพ เป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์ประจักษ์แกล้วกล้าหาญ เป็นนายกสมาคมผู้ปกครอง ครูโรงเรียนขามแก่นนคร มีนายนพรัตน์จานโพ เป็นประธานมูลนิธิขามแก่นนคร ปัจจุบันมีนายวีระเดชซาตา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิรันดร์กระพี้แดง เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มแผนงานและงบประมาณ นายสมพรนิยมศาสตร์ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายสัญญาพันธชัย เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ และนายธินกรทองดี เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน บริหารจัดการโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนขามแก่นนคร เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นำสู่ความเป็นสากล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก สื่อสารได้สองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม และมีอัตลักษณ์คือ วิชาการดี กีฬาเด่น ศิลปะยอด ดนตรีเยี่ยม นาฏศิลป์เลิศ โรงเรียนขามแก่นนคร มีคุณครู หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน เป็นชาย สี่สิบหก คน หญิง หนึ่งร้อยเก้า คน เป็นครูเชี่ยวชาญ สอง คน ครูชำนาญการพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ครูชำนาญการ สิบสี่ คน ครูและครูผู้ช่วย สิบสาม คน คุณครูพิเศษและต่างชาติ จำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน หญิง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คน รวม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน มีห้องเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ห้องเรียน โรงเรียนขามแก่นนคร เป็นโรงเรียนที่มีลักษณะพิเศษ พอสังเขปดังนี้ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการ To be Number One ระดับประเทศ เป็นศูนย์พัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า เป็นศูนย์จัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนร่วม และโรงเรียนที่เป็นสถานที่ตั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า โรงเรียนขามแก่นนคร มีเกียรติประวัติ ผลงานที่สร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจดังนี้ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สาม โรงเรียนต้นแบบชมรม To be Number One ระดับเงิน ระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามปีติดต่อกัน และก้าวสู่ระดับทองปีที่หนึ่ง โรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนรักษามาตรฐาน โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลโรงเรียนแห่งการออมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากธนาคารออมสิน ชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภูมิภาค สถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริจาคโลหิต ในโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์ สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตของสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ การประกวดโครงการ รักชาติถูกทาง สร้างเสริมความซื่อสัตย์สุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดผลงานเยาวชน ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ หนองซองแมว แหล่งน้ำชุมชน แหล่งเรียนรู้ของเรา ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งของประเทศ สองปีติดต่อกัน ละครประวัติศาสตร์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบสอง ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ก้าวสู่ประชาคมโลกอย่างมีคุณภาพ สร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขในการเรียนรู้ตามศักยภาพ พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการผสมผสานการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ และค่านิยมอันพึงประสงค์ ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า รักหน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม
รักหน้าที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรมคำขวัญนี้ ใต้ร่มธงน้ำเงินแดงแสงระวีเปี่ยมสามัคคีสุขรอบ